AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า รายการพอเพียงเพื่อเพียงพอกับมก.ยามเช้าสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กราบไหว้สาคุณฟังทุกท่านครับต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารรอบหัวล้านนานี่เนาะ ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับติดตามกันไปเพื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการ อาจจะเนี่ยอย่างจะได้ถูกลักถูกการนะครับ ก็ว่ากันไปครับบรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับสำคัญที่สุดก็ต้องมีสตินะครับปิกมาอยู่ที่ตัวเก่านะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรอย่างนะครับต้อง ทำหน้าที่ตัวเก่าให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้สำคัญมากนะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเราต้องช่วยเหลือตัวเก่าก่อนจะไปรอให้คนอื่นมาช่วยนั้นบ่ถูกนะครับมันก็ เป็นไปตามวาระเป็นไปตามกลไกของสังคมเนาะ อะอย่างที่เกินตัวหรือว่าอย่างที่มันต้องการสนับสนุนช่วยเหลืออันนี้ก็ว่ากันไป แต่อย่างที่เราทำได้ เราก็เดินหน้าไปนะครับตามพันธกิจของเราหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับสังคม บ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าที่ของตัวเก่าให้ดีที่สุดรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ คุณผู้ฟังครับเราใช้ชีวิตของเราเองในรูปแบบที่เราวางแผนในรูปแบบที่เรากำหนดนะครับไม่ต้องไปเลียนแบบใครแต่จะต้องบ่ทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น มีความสุขในแต่ละแบบนะฮะในท่ามกลางของบรรยากาศที่งดงามในช่วงฤดูของการท่องเที่ยวนี้นะครับเนาะผ่านพ้นไปกับงานประเพณียี่เป็งหรือลอยกระทงของแต่ละพื้นที่นะครับเชียงใหม่ปีนี้ถือว่าได้รับการชื่นชม นักเลยนะครับแม้ว่าจะมีฝนตกนะครับในเขตตัวเมืองที่เป็นไฮไลท์สำคัญในการจัดกิจกรรม แห่ขบวนกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานเอ่ยอย่างเอ่ยต่างๆนานาช่วงตั้งแต่สี่ ห้า หกที่ผ่านมานะครับเนาะ ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยบอกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติโดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างชาติเนี่ย เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเต้าที่หัน แต่ที่แน่ๆเกิดไวรัลเกิดกระแสขึ้นนักเลยทีเดียวกับการจัดกิจกรรมเป็นอีเวนต์นะครับที่ทางภาคเอกชนทางการท่องเที่ยวอ่ะเปิ้นได้จัดขึ้น แต่หลายตี้นะครับถ้าจำมาได้เนี่ย ประมาณ ห้าหก ตี้ที่เปิ้นจัดเป็นแคมเปญเป็นอีเวนต์หลัก อยู่นอกเหนือพื้นที่เขต หวงห้ามการจุดโคมลอยการปล่อยโคมลอยยามเมื่อคืน ปรากฏว่าที่อู้ถึงกล่าวถึงนักที่สุดก็คือที่ อำเภอแม่ออนครับ ซึ่งมีการจัด อของเอกชนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เอกชน ห่างจากตัวอำเภอและชุมชนนะครับมันเหมือนกับเป็น พื้นที่ลานกิจกรรมของเปิ้ลนะครับแล้วก็มีการจัด กิจกรรมนี้มาทุกปี แต่ว่าปีนี้ไฮไลท์มันก็คือว่ามันมีการ จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ มีการขออนุญาตปล่อยโคมคืนละ บ่ต่ำกว่า สองหมื่น ดวงนะครับเพราะนั้นโคมเป็นหมื่นหมื่นดวงขึ้นณจุดจุดเดียวกันประมาณเป็นร้อยไร่เนี่ยนะครับ แล้วคนเป็นหมื่นเนี่ย มันก็เยอะให้ภาพที่ออกมามันงดงามนะครับถึงขั้นขนาดที่ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอ่ะผู้ คุณถาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ เปิ้นก็ไปงานนี้ตัวและมีเซเลบหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าทั้งหลายนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิ้นก็ถ่ายภาพนี้ออกไปทั่วโลก หลายคนก็ติดใจโอ้มันทำถึงนะครับ มีการจัดระบบการดูแลความปลอดภัยโคมได้มาตรฐานการจัดการขยะนะให้ชุมชนมีส่วนไขเก็บเศษ โคมลอยที่ลอยแล้วมันตกลงมาเนี่ยก็เอามาคืนในพื้นที่งานในวันต่อไป ให้ลูกละห้าบาทนะบางคนเก็บได้หนักขนาดเลยนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็ช่วยกันดูแลข้อห่วงใยเรื่องของอัคคีภัยนะเรื่องของ อ่าความอันตรายต่ออากาศยานนั่นผมมีเพราะว่าอยู่นอกเหนือเส้นทางบินสองคือการจัดการแบบนี้แหละครับและโคมมีมาตรฐาน คืออยู่บนอากาศได้บ่เมินแล้วก็ตกลงมาซึ่งก่อนจะตก เชื้อเพลิงนั้นก็ดับไปแล้วนะครับก็บ่มีเหตุอัคคีภัยขึ้นมาเป็นดราม่าเนาะเพราะนั้นงานก็ผ่านพ้นด้วยดีและภาพที่ออกมานั้นมันงามเหลือเกินนี่นะครับ ซึ่งต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้คืออีเวนต์ในงานประเพณีลอยกระทงนะครับงานลอยกระทงก็จะมีประเพณีแต๊กๆอ่ะเปิ้นฮ้องอย่างก็ทำซุ้มประตูป่าเนาะทำโคม ทำผางปาตี้นะครับทำบุญอย่างต่างๆทั้งหลายแต่ว่างานอีเวนต์ตัวนี้มันได้รับความนิยมมาช่วงปีหลังเรื่องของการปล่อยโคมลอย ซึ่งก็มีข้อห่วงใยจนมีระเบียบและประกาศจังหวัดออกมาว่าเมื่อปล่อยในพื้นที่เขตการบินสนามบินก็มีการปรับตารางบินเมื่อไหร่เพราะกลัวว่าอันตรายเกิดขึ้นแล้วมันเสียหายใหญ่หลวง มันก็มีการเรียนรู้อยู่ด้วยกันนะครับสุดท้ายแล้วก็มาเข้าที่เข้าทางปีนี้รู้สึกว่าเข้าที่เข้าทางที่สุดอ่ะคุณผู้ฟังครับเพราะว่า อ่าเนี่ยไปกับงามเนาะ อ่าแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นฮีทอยนะมันเป็นกระแสนิยม ในช่วงงานประเพณีลอยกระทงอาว่าอีแล้วกันนะครับเนาะก็มีการจัดแล้วก็มีบัตรราคาแปลงตัวนะครับ งานที่ว่าเนี่ยที่ เอ่อ ซี เอ ดี อ่าโคมลอยแลนเทิร์นนี่นะ หรือว่าลอยลอยโคมเนี่ยเปิ้นจัดสองวันวันที่ห้าและที่หกซึ่งทั้งสองวันนี้ตามประกาศจังหวัดก็อนุญาตให้ปล่อยโคมแต่ต้องขออนุญาตนะครับ อ่ามันจะมีแหมวันหนึ่งก็คือที่เปิ้นอนุญาตนะครับแต่ต้องขออนุญาตก็คือวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมที่เปิ้นฮ้องว่าเขาดาวนะครับอันนี้วันหนึ่งตอนนี้มีบัตรแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยราคาเป็นโอ้ สี่พันแปดร้อย อ่ะต่อหัวครับ อันนี้ถูกสุดนะแปลงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อันนี้ยกตัวอย่างที่แม่ออนที่เดียว นอกจากนั้นก็จะมีที่เก่าๆที่ทำมาตลอดก็คือธุดงคสถานที่สันทรายนะครับเลยสถานีวิทยุมกไปนี่น้อยหนึ่งนะครับ ไปที่สนามกอล์ฟล่มหลวงก็เลยไปแหมน้อยหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็สันทรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่แม่แตงก็มีนะครับที่ดอยสะเก็ดที่ บ้านที่ละปูนนะครับมีสองจุดก่อนมีที่แม่ทาตัวเองนะครับที่ ใกล้ๆสนามกอล์ฟ กสันขุนตานที่มันมี ทางรถไฟผ่าน สะพานสีขาวนะทาชมพูอันนั้นนะฮะ อันนั้นนะอันนั้นประกาศจัดนะครับที่บ้านที่กับที่สนามกัสซันสนามกอล์ฟกัสซันพาโนรามานะครับอันนี้ก็จัดสองคืนเหมือนกันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับญี่ปุ่นเกาหลี และยุโรปอเมริกานะครับส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เปิ้ลชอบบรรยากาศแบบนี้คิดต่อหัวอย่างนั้นไปเปิ้ลก็ชื่นชอบของเปิ้ลเนาะแต่ว่าภาพที่ออกมาดีงามครับมีการจัดการที่เป็นระบบอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมผ่านพ้นไปกับประเพณียิ่งใหญ่แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับและอันนึงก็คือว่าช่วงนี้แม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะแต่มีฝนมานะครับจากพายุที่เข้ามาเป็นรอบๆนะฮะผ่านมาแล้วคัมเมกีนะครับสุดสัปดาห์ ยังมีผล ต่อ พื้นที่บ้านเฮาอยู่ตอนนี้คือมีฝนตกนะครับและมีแหมลูกนึงนะครับฟงซองนะครับนะฟงวองฟงซองนี่เนาะฟงวองนี่ก็ฮะ อันนี้อันนี้อาจจะบ่เข้ามาแต่ก็เนี่ยมีฝนเหมือนกันนะครับก็ติดตามต่อไปว่าใกล้ๆแล้วเป็นไดเพราะอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่นะครับ สื่อสารกันที่นี่ทุกช่องทางนะครับแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจหรือว่าอย่างที่เราสามารถนำมาไปปรับใช้ในชีวิตของเราในแต่ละวันกันได้นะครับอยู่อย่างมีสติครับรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าข่าวสารในยุคนี้มีนักเหลือเกินนะครับทั้งข้อมูลจริงข้อมูลเท็จข้อมูลอย่างบหุปะเลคิเตอร์ในยุคของดิจิตอลนี่นะครับยุคแพลตฟอร์มดิจิตอลนี้มีสัมปะนะครับเพราะฉะนั้นข่าวสารเนี่ยแต่บ่แต่นี่ต้องดูต้องพิจารณาพินิจพิเคราะห์นะครับส่วนข่าวข้อมูลต่างๆที่ผ่านทางสถานีมก.ทั้งสี่ภูมิภาคครับรับประกันได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงแน่นอนนะครับและก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนตวยมีข่าวแจ้งเรื่องของฝนฟ้าเห็นน้อยนึงนะครับ ช่วงนี้ ยังคงได้รับอิทธิพล จากหย่อมความกดอากาศ ของพายุคามากีที่สลายตัวลงมานะครับ เข้ามาทางภาคเหนือ ตอนนี้ก็เริ่มอ่อนกำลังนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนืออยู่ ประมาณ หกสิบนะสี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับหลังจากนั้น ช่วง วันนี้ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ลดลงเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแต่ก็มีพายุแห่งตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ทางฝั่งฟิลิปปินส์ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะมีทิศทางเป็นจะใดในอันนี้ที่ต่างกรรมเนาะครับเนาะเรื่องของฝนฟ้ายามนี้นะครับก็บ่แน่ใจเหมือนกันว่าฤดูหนาวปีนี้จะหนาวเอาแต่แต่เมื่อใดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ผ่านฤดูฝนมาแล้วประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเป็นเดือนละ แต่ก็ยังมีฝนเข้ามายังเราต้องระมัดระวังเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่ตอนนี้ช่วงนี้นะครับพี่น้องทางภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนตกหนักเหมือนกันเพิ่นว่านะครับเนาะ อ่าแล้วก็มวลน้ำเหนือก็เคลื่อนตัวไปทางอ่าภาคกลาง นะครับเขื่อนภูมิพล รอบ สิบสี่ สิบห้า ปีที่ มีระดับน้ำเกือบเต็ม และก็กำลังระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มวลน้ำนี้ก็จะไปเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ยังให้มีความเสี่ยงตัวเพราะฉะนั้นจัดการบริหารจัดการน้ำอย่าง เต็มที่นะครับเพื่อประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในพี่น้องประชาชนก็ต้องมีสติในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารตัวเองนะครับอย่าไปตื่นตระหนกเนาะบางทีบางอย่างนะมันหันอันอย่างน้อยไปเฮาเปิ้นอู้อย่างแต้มแต้มหูแชร์กันละบอกกันละนะมันตื่นตระหนกมากกว่าตระหนักนะครับอันนี้สำคัญทีเดียว อ่ะมาที่รายการของเราครับคุณฟังครับ โครงการชลประทานเชียงใหม่เร่งระบายน้ำทุกระบบเพื่อรองรับปริมาณน้ำจากพายุคาเมกีที่ส่งอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักในช่วงนี้ นายเกื้อกูล มานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้มีการประชุมแจ้งข้อมูลกับหน่วยงานในสังกัดพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อดูแลติดตามการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะลำน้ำปิงได้มีการเปิดประตูระบายน้ำจุดสำคัญบอกว่าจะเป็นที่ประตูแม่สอยอำเภอจอมทองรวมไปถึงพื้นที่ดอยน้อยอำเภอดอยหล่อเพื่อเร่งระบายน้ำและน้ำปิงเพื่อรองรับกับปริมาณฝนหรือน้ำที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงที่พายุคาเมกีจะมาถึงในช่วงสุดสัปดาห์ แปด เก้า สิบ ที่มีความพยายามที่จะทำให้การบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพลดความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งนี้รวมไปถึงเขื่อนสำคัญในพื้นที่บอกว่าจะเป็นเขื่อนขนาดใหญ่สองเขื่อนเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและเขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่ปีนี้มีปริมาณเต็มเขื่อนและก็มีการบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้นจากพายุที่เข้ามาได้แหม สามถึงสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งช่วงนี้ก็จำเป็นจะต้องมีการระบายออกวันละสาวลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อสร้างสมดุลให้ปริมาณน้ำสามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดโดยที่บ่ตื่นตระหนกกับสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันว่าการบริหารจัดการน้ำในระบบของชลประทานมีการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆอย่างเป็นปัจจุบันและมีประสิทธิภาพสูงสุด จังหวัดเชียงใหม่แจ้งเตือนทุกอำเภอเพื่อติดตามสถานการณ์อิทธิพลของพายุที่เข้ามาในช่วงนี้แหมเพื่อเฝ้าระวังภัยพิบัติธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลัน นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เผยว่าได้ทำหนังสือแจ้งเตือนทุกอำเภอองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อเตรียมความพร้อมติดตามข้อมูลข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือในการเฝ้าระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักฝนสะสมจากอิทธิพลของพายุคามากีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีพายุโตยมาแหมลูกหนึ่งซึ่งระยะนี้อาจจะทำให้เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนและมีฝนตกอย่างต่อเนื่องและอาจจะมีฝนสะสมย่าให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติฉับพลันได้บ่ว่าจะเป็นน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังดินสไลด์ซึ่งเป็นความเสี่ยงโดยเฉพาะจุดที่ซ้ำซากจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังติดตามอย่างใกล้ชิดแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแต่พายุยังมีอิทธิพลเข้ามาในพื้นที่ก็จำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดรวมถึงการบริหารจัดการน้ำในระบบชลประทานที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าการกักเก็บของน้ำในเขื่อนต่างๆบ่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กมีปริมาณน้ำที่นักเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบันและสามารถการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จังหวัดลำพูนเปิดโครงการสัมมนาวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลก ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบหมายนายโยธินประสงค์ความดีเป็นประธานเปิดสัมมนาวิชาการเนื่องในวันผังเมืองโลกในเรื่องของ City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารจากส่วนกลางไปแห่งระดับหนึ่งทั้งนี้มีนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการสัมมนาดังกล่าวโดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวแทนของจังหวัดต่างๆเจ็ดสิบหกจังหวัดเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกันโอกาสนี้ในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนทางจังหวัดก็ได้มีการสัมมนาในหัวข้อ City in Nature for Climate Change ธรรมชาติในเมืองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยก่อนนั้นทุกคนก็ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้มีการจัดนิทรรศการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบผังเมืองให้ความเข้าใจความรู้ให้กับประชาชนและผู้ที่สนใจทั้งนี้ในโอกาสการจัดสัมมนาเชิงวิชาการในวันผังเมืองโลกถือว่าเป็นการจัดขึ้นครั้งแรกมีทีมวิทยากรที่ให้องค์ความรู้ต่างๆมาสร้างองค์ความรู้ที่ดีให้กับประชาชนในได้การได้รับความรู้ความเข้าใจรวมไปถึงแนวคิดการจัดทำผังผังเมืองรวมในอนาคตเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนนั้นมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบมีบทบาทสำคัญในการเป็นกลไกในการขับเคลื่อนพัฒนาระบบผังเมืองของประเทศและเมืองเพื่อมีความเหมาะสมเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะเป็นการต่อยอดสู่การพัฒนาที่เกิดความสมดุลในเมือง จังหวัดลำพูนจัดกิจกรรมงานสักการะพระจามเทวีและฤดูหนาวประจำปีปรับรูปแบบให้เกิดความเหมาะสมกับช่วงที่แสดงความอาลัยพระพันปีหลวง ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินชัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประชุมคณะกรรมการจัดงานบนเวทีกลางในงานสักการะพระจามเทวีและงานฤดูหนาวของลำพูนประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมกันที่ประชุมได้มีการพิจารณาเรื่องของรูปแบบของการจัดกิจกรรมบนเวทีกลางการจัดงานเรื่องของงานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวปีนี้เพื่อสอดคล้องกับช่วงเวลาการแสดงความอาลัยตามแนวทางการจัดกิจกรรมประเพณีในช่วงแห่งการแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและก็ตามกิจกรรมประเพณีต่างๆยังสามารถจัดเป็นปกติปรับรูปแบบให้เกิดความเหมาะสมในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆพร้อมทั้งได้ให้เพิ่มเรื่องของการแสดงความอาลัยในการลงนามให้กับพี่น้องประชาชนการร่วมกิจกรรมสำคัญอื่นๆการยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยการจุดเทียนแสดงความอาลัยและการสวดมนต์ถวายเป็นพระกุศลเฉลิมพระเกียรติในการจัดงานต่างๆการจัดเทศกาลเสริมขึ้นมาและเวทีเสวนาว่าด้วยพระราชกรณียกิจที่ต่อยอดถึงศิลปวัฒนธรรมไทยและอื่นๆการสาธิตทางวัฒนธรรมการประดิษฐ์โบไว้อาลัยการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์การร้อยมาลัยการปรุงน้ำอบเครื่องน้ำหอมเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของวิถีวัฒนธรรมพิจารณาให้เกิดความเหมาะสมในการแสดงหลีกเลี่ยงการแสดงมหรสพรื่นเริงต่างๆลักษณะที่เกิดความเหมาะสมในเรื่องของการแต่งกายและอื่นๆพร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกหน่วยที่ได้ร่วมนี้ และหลีกเลี่ยงการสวมชุดที่บ่เหมาะสมหรือการแสดงหรือจัดนิทรรศการต่างๆที่บ่มีความเหมาะสมในช่วงเวลาดังกล่าวให้เป็นทิศทางเดียวกัน คลังจังหวัดลำปางเผยสถิติการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสในพื้นที่ทะลุหกสิบล้านในสัปดาห์แรก นางสาวอรพินพัฒน์ผามคลังจังหวัดลำปางเผยว่ายอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสของจังหวัดลำปางในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนพบว่ามียอดใช้จ่ายเกินหกสิบล้านบาทยอดสูงสุดอยู่ที่สินค้าธงฟ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดรองลงมาจะเป็นเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มและร้านค้าทั่วไปโดยคาดว่ายอดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสในช่วงวันหยุดน่าจะมียอดสูงกว่าวันปกติโดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสข้อมูลณ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของลำปางมีทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ร้านแบ่งเป็นผู้ประกอบการนิติบุคคลขนาดเล็กหรือ Micro เอส เอ็ม อี หก ร้านร้านบุคคลธรรมดาทั่วไป แปดพันสามร้อยห้าสิบห้า ร้านและอื่นๆ แปดสิบเก้า ร้านมีร้านค้าใหม่ที่ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินเข้ามา หกพันหกร้อยสี่สิบสอง ร้านและจำนวนผู้ประกอบการที่ได้รับการอนุมัติผ่านช่องทางของมหาดไทย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ร้านค้าทั้งนี้คลังจังหวัดลำปางเชิญชวนผู้ประกอบการที่ยังสนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจนกว่ากระทรวงการคลังจะปิดการรับสมัครภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีนี้และย้ำเตือนว่าร้านค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี้ให้จำหน่ายสินค้าในราคาเดียวกันทั้งกรณีชำระด้วยเงินสดและผ่านสิทธิ์คนละครึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนกำหนดราคาที่บ่เหมาะสมก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกัน พะเยาประชาสัมพันธ์งานโปรแกรมเหวยไตกูส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน นายภูธนาชมพูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในการประชุมชี้แจงประชาสัมพันธ์การใช้โปรแกรมเหวยไตกูที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยาและหน่วยงานเกี่ยวข้องได้มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะเผยแพร่และแนะนำในการใช้โปรแกรมดังกล่าวเพื่อเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลบน WeChat ที่พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวจีนในการท่องเที่ยวในประเทศไทยครอบคลุม หกสิบหก เมืองหลักและเมืองรองทั่วประเทศโปรแกรมดังกล่าวช่วยให้ผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวเช่นร้านอาหารร้านคาเฟ่โรงแรมสปาสถานบันเทิงสามารถเข้าร่วมโครงการพาร์ทเนอร์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมทั้งสามารถโปรโมทธุรกิจผ่านแอปพลิเคชันยอดนิยมของจีนเซียวหงชูที่มีผู้ใช้กว่าสามร้อยล้านคนต่อวันแปลเมนูและข้อมูลบริการเป็นภาษาจีนเพื่อสื่อสารการท่องเที่ยวได้สะดวกรองรับการชำระเงินผ่าน WeChat Pay เพื่อความสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวชาวจีนโครงการนี้จะเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในด้านการตลาดดิจิทัลให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ตอบรับแนวโน้มของการท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาในยุคใหม่และสนับสนุนเป้าหมายของจังหวัดในการยกระดับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน มหาวิทยาลัยพะเยาร่วมการประชุมวิชาการนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทยหวนดูสรรพสิ่งสินตน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภกรพงษ์บางโพอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาเผยว่าคณะผู้บริหารและนักวิจัยได้ร่วมกิจกรรมร่วมเทศกาลผลงานวิจัยการประชุมเชิงวิชาการนิทรรศการทรัพยากรไทยหวนดูสรรพสิ่งสินตนครั้งที่ สิบสอง ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ในช่วง สี่ถึงสิบ พฤศจิกายนทั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยพะเยาได้จัดแสดงศักยภาพทางวิชาการและงานวิจัยทั้งสิ้น เจ็ด โครงการสำคัญเป็นผลงานนำองค์ความรู้ต่อยอดและพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืนประกอบไปด้วยนวัตกรรมย้อมสีธรรมชาติจากดอกคำหมอกหลวงน้ำหอมดอกคำหมอกหลวงความหลากหลายของผึ้งพื้นถิ่นมนต์เสน่ห์ป่ากัดป่าการอนุรักษ์คู่พัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนลิ้นจี่พรีเมียมแม่ใจลิ้นจี่ลอยแก้วผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนและลิ้นจี่ไซรัปที่เป็นผลงานล่าสุดของทางมหาวิทยาลัยสำหรับการประชุมวิชาการนิทรรศการในครั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมวิชาการนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นการประชุมวิชาการเชิงปฏิบัติการวิทยากรนิทรรศการของหน่วยงานองค์กรสนองพระราชดำริงานแสดงศิลปวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านรวมไปถึงสาธิตและฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตรมหกรรมต้นไม้สินค้าล้านนาและผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งมีหน่วยงานเข้าร่วมงานครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่กว่า สองร้อยหกสิบ หน่วยงาน จังหวัดน่านประชุมเตรียมจัดงานเทศกาลเขาดาวนันทบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ห้องประชุมมหาพรหมสุรธาดาศูนย์ราชการจังหวัดน่านทางจังหวัดได้มีการประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลเขาดาวนันทบุรี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีส่วนราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆภาครัฐเอกชนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมกันพิจารณาแนวทางการจัดงานให้เกิดความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งก็ได้มีแนวคิดในการจัดกิจกรรมในแนวทางของการจัดตามที่รัฐบาลได้กำหนดเช่นเรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองการปรับแต่งสถานที่การรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกการจราจรการประชาสัมพันธ์การคำนึงถึงความเรียบร้อยสมเกียรติและความเหมาะสมในช่วงเวลาแห่งการไว้อาลัยถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งให้หน่วยงานแต่ละหน่วยนั้นรับผิดชอบในแต่ละด้านอย่างเข้มงวดเพื่อให้เป็นทิศทางเดียวกันและเป็นระเบียบเรียบร้อยให้การจัดงานนั้นสมบูรณ์สมพระเกียรติปีนี้จัดในภายใต้แนวคิดน่าน The Legacy of Love ศรีนคราฟื้นฟ้าสิเนหาสถิตในแผ่นดินเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจแห่งความรักความศรัทธาและความงดงามของเมืองน่าน แม่ฮ่องสอนติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการลุ่มน้ำสาละวิน ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนางชุติพรเสสังผู้ว่าราชการแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำลุ่มน้ำสาละวินครั้งที่สองโดยมีส่วนราชการหน่วยงานองค์กรต่างๆในพื้นที่ร่วมประชุมเพื่อติดตามการรายงานสถานการณ์และการคาดการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำสาละวินการรับทราบปฏิทินการบริหารจัดการน้ำและกรอบแนวทางการวางแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในฤดูแล้งปีนี้นอกจากนั้นก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการกลั่นกรองแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับแผนงานและโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำสาละวินเพื่อที่เตรียมการในการดำเนินการในอนาคตให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับ ปะกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมกตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต